ก็คือรับช่วงต่อมาจากแม่เนาะเอาเมนูของแม่ที่เรากินทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะแล้วก็ไม่อยากให้มันหายไปก็เลยเอากลับมาทำชื่อเจียนะคะทำอยู่ที่ร้านซ.พื้นถิ่นที่จังหวัดระยองค่ะร้านจะอยู่แถวทะเลสวนสนจังหวัดระยองนี่แหละค่ะต้องการชูอาหารภาคตะวันออกเนาะ ที่เป็นของจังหวัดระยองอ่ะ ให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นเรามีหมูชั่วโมงเรามีแกงหมูเรามีอย่างอื่นที่มันนอกเหนือจากอาหารอื่น
เห็นว่ามีแกงกะลาด้วย
แกงไก่กะลามะพร้าว
แล้ววันนี้ได้กินไหม
ได้กินแน่นอนแน่นอน
ได้กินแน่นอน กุ้งแชบ๊วยผัด
ผัดกะปิสตอ
กะปิสตออันนี้หอมมากหมูสามชั้นผัดกะปิ ปลาหางเหลืองทอดนะครับกินกับนี่ ยำมะม่วงแบบนี้เลย หมึกไข่ต้ม บีบมะนาวครับน่ากินจริงกินโคตรหอม นี่ ที่ร้านเขาใช้เป็นหมึกกระตอยไข่นะ ยำเคยก็น่าทานนะครับแกงไก่กะลามะพร้าวอ่อนนะครับที่ร้านเขาใช้เป็นไก่บ้านนะเนื้อเน้นๆแล้วก็ทานกับ
ปลาสละ
ปลาสละแดดเดียวครับ
แดดเดียว
ทานคู่กัน โคตรฟิน
โคตรดี
พริกแกงระยองคือหอม
ครับ
หอมจริงขึ้นจมูกผ้าปลานะครับ ทานกับน้ำจิ้มถั่วนะฮะแล้วก็น้ำจิ้มพริกเกลือนะฮะที่ร้านเขาโขลกสดๆใหม่ๆนะเขาจะไม่ได้ทำทิ้งไว้เพื่อให้ได้ความสดความใหม่ โอ้โห โคตรดีที่ร้านเปิด 11 โมงปิด 2 ทุ่มครึ่งนะฮะหยุดทุกวันอังคารใครจะตามมาทานนะฮะปักพิกัดตามชื่อร้านได้เลยซ.พื้นถิ่นเป็นอาหารพื้นบ้านนะสไตล์คลาสสิก local food นะใครอยากลองทานอาหารพื้นบ้านนะเมนูที่ร้านบอกเลยว่าน่าทานทุกเมนูครับผมกุ้งใช้เป็นกุ้งแชบ๊วยนะตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย
อืม อร่อยกะปิหอมมาก
กะปิหอมมากเพราะว่าที่ร้านเขาเนี่ย ตัวกะปิเนี่ยเป็นกะปิที่ทำเองซึ่งได้รางวัลด้วยโอท็อป5ดาวนะหมูผัดกะปิทานกับข้าวสวยร้อนๆนะผมไป ยำเคย ดู หอมมาก ปลาหางเหลืองอะไรนี้ อร่อย วัตถุดิบที่ร้านนี่คือสดจริงๆฮะแล้วก็ ปลาหางเหลืองนี่ทอดมาแบบกรอบๆจริงอะยำมะม่วงนี่เปรี้ยวๆแซ่บๆเผ็ดๆนิดๆนะเพราะมีลูกโดดเป็นพริกซอย โคตรเข้ากันนะฮะอร่อยจริงๆใครอยากลองทานอาหารพื้นถิ่นระยองนะฮะตามมาทานได้เลยที่ร้านนี้รสชาติระยองแท้ๆถึงแก่นเลยนะครับผมที่ร้านซ.พื้นถิ่นฮะอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะฮะผมราคาตามนี้เลยนะฮะ